สวัสดีครับพี่น้องครับ รอบนี้เราพาท่านไปเยือนถิ่นหมีแพนด้าและอาหารที่แสนอร่อยหมาล่า ที่มณฑลเสฉวนนะครับ มณฑลเสฉวนยังมีความโดดเด่นทางวัฒนธรรมและธรรมชาติ ลองไปได้เห็นได้สัมผัสด้วยตัวเองแล้วจะรู้นะครับ ยังไงเล่าก็ขอให้พี่น้องชมคลิปวิดีโออย่างมีความสุขด้วยกันนะครับพี่น้องครับ
ห้องหลงนะครับ หงหลง อยู่ตรงนี้เองครับ หมายของเราแล้วความสูงระดับ 3,900 เมตร ครับ ที่เขาบอกกัน ลองดูว่าเราจะมี altitude sickness หรือเปล่า สวยงามเลยทีเดียว นะครับ Huanglong Tourist Center ไปกัน นะครับ มีทัวร์มาเยอะมากมายนะก็มีทัวร์คนไทยมากับเราด้วย นี่มาก็เป็นทัวร์แบบแก๊งหลายคนเลย
欢迎光临。
ท่านหญิงก้องเหลง นะครับเราเข้ามาข้างใน ข้างล่างครับ นี่哇，食嘢喎，你下邊一婆。
有是吗？是啥呀？
耶，我不带那个面包了吗？不就为了喂它吗？
对，是松鼠。他给他一个来。
怕呀。
不是我拍一个。
好了。
走啦。
没有要走。在我这给背的。
走。
这个我给你走，咱们这边。
没有水了。
เขาบอกว่าทุกๆ1 กิโลเมตรก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับ นี่เรามาห้องน้ำอันที่2แล้วนี่2 กิโลเมตรแล้ว นะครับยังเหลืออีก2 กิโล โอ้สวยงามจริงๆเลย เหมือนอยู่เมืองนอก นะครับเที่ยวภูเขา เทือกเขาแอล ว้ายเทือกเขาแอลด้วยเหมือนเคยไป แนวเทือกเขา
有水。找到了不？
เราใกล้ความจริงนะครับ ถึงแล้วเทือกเขาอยู่ ข้างหน้านี่เอง
那นี่เอง
แต่ว่าหมอกำห้อยซ้ำตะกำชีเก็กกันดิ ไปเรื่อยๆนะครับ พูดเบาๆ ร้านอาหาร
看来你最无，我四子，你扫尾。
ยิ่งสูงยิ่งหนาว โอ้นึกว่าถึงแล้ว ยังเหลืออีก200 เมตร ฮะ ถ้าขึ้นไปถึงยอดนั้นน่าจะ 5,000 เมตร ได้ นี่ก็ 3,000 4,000 นะ 5,000 6,000 โอ้แรงครับ
二三，
ครับ
我個電話咧？我個電話咧？
ไปเดี๋ยวเราก็
呢度就近啲添咯，呢度就
อะไรใส่ก็ ครับตอนนี้กลับลงมาข้างล่างครับ เป็นภูเขา ชัดเลยทั้งลูกเลย ครับสวยงามเลยทีเดียวเชียว จากน้ำแข็งตอนนี้ก็ละลาย เกือบหมดเลย ความเย็นก็ระดับน้ำแข็งละลายแล้วตอนนี้เริ่มหนาวมากนะครับเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันข้างล่าง แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีคนอยู่นะแต่น้ำแข็ง ที่เราขึ้นไปกันเมื่อเช้านี่ นะครับ อันนี้ก็เริ่มละลาย น้ำแข็ง คนก็เริ่มน้อยลง แล้วมาถึงทางลงข้างล่างนะครับ ทางออกแล้วทางเข้า แล้วเราก็ สำเร็จภารกิจนี้ครับ ทาง หว่องหลงนะครับ เดินไปดูจุดสุดยอด ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม รับชมกันมาตลอด ไปนะครับ จักครู่